ให้ดูตอนนี้แหละ ต่อไปถังที่เป็นตัวถังครอบ วันนี้เราจะมาทำตัวถังหมักเก็บเศษอาหารกัน ที่เราจะทำคอนเทนต์นี้กันก็เพราะว่าลูกน้องของผมเวลากินข้าวช่วงกลางวันเนี่ย เวลาทิ้งพวกอาหารเศษอาหารเนี่ยจะทิ้งไปในถังรวม คือเราจะทิ้งขยะกันทุกๆ 3 วันนะฮะ โดยประมาณถังขยะก็จะเต็ม แต่ว่าเศษอาหารที่ลงไปเนี่ยตั้งแต่วันแรก วันที่ 2 และวันที่ 3 มันจะหมักหมมไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเน่า มันจะกลายเป็นขยะที่ปนเปื้อน ขยะเปียกที่ปนเปื้อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำถังหมักเก็บเศษอาหารแยกกัน แต่ว่าจะเป็นถังหมักที่ทำให้เกิดเป็นปุ๋ยนะครับผม โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของถัง 3 ใบ ที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับผม อันนี้ผมได้ลองเจาะรูดูแล้วโอเค เจาะได้ดี แต่ว่ารูยังเล็กไป พอดีผมไปเห็นในพี่ท่านหนึ่งของใน YouTube มา ก็น่าสนใจดีนะครับผมสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเจาะรูกัน ตอนนี้ก็ได้รูแบบนี้มาแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงตูดเนี่ยตูดถังเนี่ยเราจะเจาะรูด้วยนะครับ ก็ติดตามที่คลิปหน้านะครับ ดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ